สวัสดีครับแฟนทุกคนนะครับพบเจอกันเป็นประจำทุกวันนะครับกับเจ๊ดำอัพข่าวจะมาอัปเดตข่าวคราววงการลูกหนังโลกนะสั้นๆกระชับฉับไวได้ใจความรู้เรื่องไปเลยในหนึ่งคลิปตรงนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้นะ Toon United featuring กับเจ๊ดำทุกวันนะวันนี้เป็นเรื่องราวของสุกรโลกันตำนานดาวยิงของ manchester united อย่างเวย์น รูนี่นั่นเองนะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็เป็นโค้ชที่คุมทีมทั้งในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์เคยทำงานกับดาร์บี้เคาน์ตี้ล่าสุดเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะกลับมาคุมทีมในแชมเปี้ยนชิพอังกฤษอย่างเบอร์มิงแฮมแล้วก็ทำงานไปได้แค่ประมาณ 15 นัดเท่านั้นเองแต่ชนะแค่ 2 เกมทำให้เมื่อวานนี้ถูกโดนปลดเรียบร้อยหรือว่าเอาง่ายๆภาษาบ้านเราคือโดนไล่ออกจากการเป็นกุนซือของเบอร์มิงแฮมซิตี้เรียบร้อยนั่นเองเพราะว่าหลังจากจบเกมที่พ่ายให้กับลีดส์ไป 0-3 ในวันปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ยนะทำให้ตอนนี้เบอร์มิงแฮมหล่นไปอยู่อันดับที่ 20 ของตารางหนีตายเต็มตัววันที่เขาเข้ามารับงานเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเบอร์มิงแฮมอยู่อันดับที่ 5 เก็บได้ 18 แต้มจาก 11 นัดแรกในแชมเปี้ยนชิพฤดูกาลนี้นะแต่สุดท้าย 15 นัดชนะแค่ 2 แพ้ไป 9 โอ้โห ถือว่าฟอร์มห่วยแตกมากทางด้านแกรี่คุกเนี่ย CEO ของทีมเบอร์มิงแฮมก็บอกว่าเราเนี่ยอยากจะทำสิ่งที่จำเป็นเพื่อนำความสำเร็จมาสู่เซนต์แอนดรูหรือทีมของเราน่าเสียดายที่เวลาของเวย์น รูนี่กับพวกเราไม่เป็นไปตามแผนที่วางไว้แล้วก็จะแยกย้ายกันไปและการทำงานกับผู้จัดการทีมคนใหม่เราจะเริ่มค้นหาทันทีและจะอัปเดตให้แฟนบอลรับทราบเมื่อเราแต่งตั้งคนใหม่เรียบร้อยก็ตอนนี้เบอร์มิงแฮมเนี่ยนะกลายเป็นทีมที่หนีตกชั้นไปเรียบร้อยนะอยู่อันดับที่ 20 ของตารางแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนั่นเองนะตอนนี้ก็ แยกย้ายกันไปรูนี่เองก็แถลงในโซเชียลมีเดียของตัวเองว่าเขารู้สึกผิดหวังเหมือนกันกับผลงานที่มันออกมาแบบนี้แล้วก็ไม่ได้อยากจะให้เป็นแบบนี้เพียงว่ายุคปัจจุบันเนี่ยฟุตบอลมันก็เปรียบเทียบได้เหมือนธุรกิจที่ต้องดูที่ผลลัพธ์ผลการแข่งขันและเขาทำผลการแข่งขันไม่ได้ก็ต้องแยกย้ายกันไปเพียงแต่เขาบอกว่าเขาเสียดายที่เวลาในการทำงานเนี่ยมันน้อยไปสักนิดหนึ่งนั่นเองนะเอาตามนี้ก็ต้องรอดูอนาคตของเวย์น รูนี่ในสายผู้จัดการทีมว่าจะไปได้มากน้อยสักแค่ไหนเพราะช่วงหลังเนี่ยนักเตะยุคนี้สตีเวนเจอราร์ดแฟรงค์แลมพาร์ดเวย์น รูนี่อะไรพวกนี้ดูเหมือนจะไม่ค่อย work เท่าไหร่กับการคุมทีมนั่นเองนะและนี่คือเจ๊ดำอัพข่าวในวันนี้รูนี่โดนเบอร์มิงแฮมไล่ออกเรียบร้อยแล้วจ้าก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ติดตามมาได้ทุกช่องทางของเราแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้ว่ารู้สึกยังไงกับการทำงานของเวย์น รูนี่นั่นเองนะแล้วกลับมาเจอกันได้ใหม่กับเจ๊ดำอัพข่าววันพรุ่งนี้วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ